กราบสวัสดีครับ วันนี้มีสินค้ามาลงนะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ วันนี้มี 2 ตู้ นี่ตู้แรก นู่นตู้ที่ 2 ครับ มาครับ เดี๋ยวผมพามาชมว่ามีสินค้าอะไรอยู่ด้านใน ตืบตาบ ตืบตาบ พี่ๆ ทีมงานเขากำลังลงนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นเมล็ด หรือเครื่องพ่นปุ๋ย เครื่องพ่นข้าวนะครับ เรามาดูกันว่าเป็น 2 หรือ 4 จังหวะ แกะ
แกะโชว์เลยบ่
แม่นแล้วครับ แกะโชว์ แกะขายก็ได้นะ อ้าว อุปกรณ์ชิ้นแรกไปแล้วครับ ท่อ ชมตัวเครื่อง อ้าว นี่แน่ ตัวนี้เป็นเครื่องพ่นเมล็ด ยี่ห้อทอร์นาโด 2 จังหวะนะครับ ขนาด 40 ซีซี คาบูของเขาก็จะเป็นคาบูลูกลอย ลานเป็นลานสตาร์ทดึงเบา หรือลานอีซี่สตาร์ท นั่นเนี่ยเบาใช่ไหมล่ะ มา ตัวนี้เป็นสปริงนะครับ
ใช้งานจริง
ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ข้างหลังฟองน้ำหนานุ่มนะครับ ไม่ใช่หนาแข็ง ตัวนี้มีอุปกรณ์ไปให้แล้วชิ้นหนึ่ง มาดูอีก ตัวกรองน้ำ แล้วก็ท่อ ส่วนถุงนี้ที่ให้ไปก็จะมีพวกกระปุกตวงน้ำมันนะครับ แล้วก็พวกสายที่ว่าใช้กับเครื่องแบบเครื่องนี้แหละ แต่ว่าใช้กับพ่นยาน้ำนะครับ ชนิดน้ำ ก็สายสะพาย เครื่องมือ ตัวนี้ลิ้นสแตนเลสขนาด 3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดความกว้างให้ดู กว้างมากนะครับ ทางร้านเราจะมี 2 สีนะครับ จะมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับ ส่วนราคาจะอยู่ที่ 2,000 เท่าไหร่วะ เอ้า จำไม่ได้ เอ้า ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจกดดูได้ เลือกซื้อเลือกหานะครับ ขอบคุณครับ